วันนี้นะคะ การที่ครูมายืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะครูอยากจะบอกว่าต้องขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆนะคะถ้าไม่มีใครนะคะแชร์คลิปครูรุ้งวันนั้นมานะคะก็ไม่มีครูสิตาวันนี้นะคะ ไม่รู้ใครแชร์คลิปกฎจักรวาลของครูรุ้งมานะคะจนครูได้ตื่นรู้นะคะเข้าไปศึกษานะคะในคลิปของครูรุ้งแล้วก็เรียนคอร์สกับครูรุ้งทั้งหมด3คอร์สนะคะครูได้วิชานะคะในการที่เข้าใจจักรวาลได้ง่ายขึ้นนะคะเสร็จแล้วครูลงเรียนนะคะของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีต่ออีกประมาณ8คอร์สนะคะทำให้ครูตื่นรู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลมากๆเลยวันนี้หากเราเป็นคนหนึ่งที่ได้ยินคำว่ากฎจักรวาลมาเยอะ นะคะเราได้ยินคำว่ากฎจักรวาลมาเยอะค่ะแต่หลายๆคนค่ะปฏิเสธหลายๆคนไม่เข้าใจค่ะหลายๆคนนะคะฟังแต่ไม่ทำค่ะคุณก็จะไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยค่ะครูสิตาเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรากระหายความสำเร็จ เรามองหาทางลัดมาตลอดเวลาค่ะจนเราได้มาตื่นรู้นะคะวิชาจักรวาลว่าเฮ้ยชีวิตมันง่ายกว่านั้นนะคะที่มันเกิดขึ้นผลลัพธ์ชัดเจนมากนะคะครูบาอาจารย์สอนดีอยู่แล้วค่ะนะคะแต่สิ่งที่มันชัดเจนคือตัวเราอ่ะชัดเจนไหมในเป้าหมายของเรา ครูสิตาเป็นคนหนึ่งค่ะ นะคะที่ เรียนรู้ทุกอย่างแล้วเวลาทำอะไรเป็นคนที่ทำจริงจังมากนะคะจริงจังตั้งใจนะคะตั้งใจเปลี่ยนชีวิตนะคะ ทุกอย่างที่ครูทำนะคะครูทุ่มเทนะคะทำแบบ ทุ่มสุดชีวิตนะคะกับการเรียนรู้ ในกฎจักรวาลนะคะแบบคนที่อยากแตกฉานบอกแบบนี้ก่อนนะคะ ครูต้องขอบคุณนะคะทั้งครูลุงแล้วก็อาจารย์บัณฑิตนะคะที่ทำให้ครูนะคะได้เข้าใจกฎจักรวาลง่ายมากขึ้นนะคะและครูก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณจักรวาลด้วยนะคะขอบคุณจักรวาลนะคะ I love you นะคะ Universe นะคะ Law of Universe นะคะกฎจักรวาลนะคะที่ทำให้ครูได้วิชาใหม่ๆนะคะในการตื่นรู้ของครูเองนะคะวันนี้ทุกคนจะสามารถมีวิชานะคะในกฎจักรวาลของเราได้หากเราเรียนรู้กฎจักรวาลนะคะและเราลงมือทำจนเราเกิดผลลัพธ์ในสไตล์ของเรา ผลลัพธ์ในสไตล์ของเรานั้นสามารถออกมาส่งต่อผู้คนได้ค่ะ คำพูดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คำสอนของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะบางคนตื่นรู้ที่แตกต่างกันไปค่ะครูสิตาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเรียกว่าโคตรรวดเร็วเลยนะคะโคตรรวดเร็วเลยนะคะเหยียบคันเร่งอย่างเดียวไม่เคยเหยียบเบรกในชีวิตเลยนะคะตั้งแต่รู้จักกฎจักรวาลมานะคะ จากคนติดลบ10 ล้านบาทนะขึ้นมานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ1เดือนแรกแตะหลักล้านจากคนที่เหลือเงินติดตัว20 บาทนะคะขึ้นมาประสบความสำเร็จรวดเร็วขนาดนี้นะคะเพราะครูตื่นรู้คำว่ากฎจักรวาลค่ะ จากการเรียนรู้นะคะ ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่แพงมากกว่าการเรียนรู้ค่ะ 30% ค่ะเกิดจากการเรียนรู้แต่อีก 70% ค่ะคือเกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องค่ะ และตั้งใจค่ะที่จะเปลี่ยนชีวิต หากวันนี้คุณเรียนรู้หลายครูบาอาจารย์สวัสดีลูกทุกคนนะลูกแม่ไม่ได้ทักใครแล้วนะลูกนะ หากคุณเรียนรู้ทุกครูบาอาจารย์ค่ะ แต่คุณไม่เคยลงมือทำเลยผลลัพธ์ไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณค่ะวันนี้ครูสิตานะคะเรียนรู้ ครูลงมือทำ พอครูลงมือทำครูได้วิชาจากการที่ครูสำเร็จมายังไงครูถอดรหัสให้ลูกศิษย์ครู นั่นจึงเป็นเหตุผลค่ะที่ครูสำเร็จรวดเร็ว คำถามคือวันนี้พวกเราตั้งใจเรียนรู้ขนาดไหน แล้วพวกเราลงมือทำกี่เปอร์เซ็นต์คะ ชีวิตเราจะเปลี่ยนหรือไม่ขึ้นอยู่กับเราลงมือทำเท่าไหร่ ครูสิตาเป็นคนหนึ่งที่ ลงมือทำแบบ มีเท่าไหร่ให้หมดเลยอะทุ่มเทสุดชีวิตทำสุดชีวิตตั้งใจเรียนสุดชีวิต action สุดชีวิต ดีใจสุดชีวิต มีความสุขสุดชีวิตเป็นไปไม่ได้ที่คุณเรียนหลายครูนะคะแล้วคุณไม่ลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จ อันนี้เรียกว่ามั่วค่ะ คุณเคยเห็นคนที่เรียนเก่งๆเยอะแยะเลยค่ะแล้วชีวิตไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะบางครั้งเก่งทฤษฎีหรือเก่งปฏิบัติแต่ครูสิตาเป็นสายปฏิบัติค่ะ พูดเหมือนเวอร์แต่ทำได้หมดคุณว่าจริงไหม พูดเหมือนเวอร์แต่ทำได้หมดค่ะนะคะ1 เดือนแรกนะคะขึ้นมาหลักล้านนะคะ5 เดือนขึ้น10 ล้าน7 เดือนขึ้น100 ล้าน นี่คือยอดธุรกิจของครูสิตานะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะชีวิตตอนนี้นะคะมันรวดเร็วนะคะ มันเร็วกว่าแสง มันสำเร็จเร็วกว่าแสงค่ะ เพราะอะไรคะเพราะเมื่อครูรู้กฎจักรวาลจริงๆที่ครูสำเร็จและครูได้ทุกเป้าหมายของครูครูยืนยันตรงนี้ค่ะให้ครูนะคะเปรียบเทียบความเชื่อนะคะของครูกับกฎจักรวาลนี้ครูบอกเลยค่ะ ว่าต่อให้โลกยังไม่พอเลยค่ะครูแถมให้นะคะกับพระอาทิตย์ดาวเสาร์ระบบสุริยะจักรวาลทั้งหมดนะคะครูเชื่อทั้งหมดเลย ครูโคตรของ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 โคตรเชื่อ คุณเชื่อเท่านี้หรือยัง คุณเชื่อไหมว่าคุณจะเจอปาฏิหาริย์ในชีวิต คุณเชื่อไหมว่าคุณจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะหมดเคราะห์กรรม คุณเชื่อไหมชะตาชีวิตคุณคุณกำหนดเอง คุณเชื่อไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเขาส่งเครื่องมือมาให้คุณสำเร็จอยู่แล้ว แต่คุณไม่อนุญาตตัวเองที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ครูเป็นคนหนึ่งค่ะเมื่อกูได้แล้วกูตื่นรู้แล้วกูต้องรีบแบ่งปันกูต้องรีบส่งต่อกูต้องรีบถ่ายวิชาออกจากตัวครูให้เร็วที่สุด ครูเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายวิชาออกเยอะที่สุดในกฎจักรวาลครูถ่ายทอดคลิปนะคะถ้ารวมหน้า Facebook นะคะรวมถึงการตลาดเหนือมนุษย์ที่ใช้กฎจักรวาลในการควบคู่ครูเป็นคนเดียวที่ทำคลิปเยอะที่สุด ในโลก พูดเลยนะคะถ้าเป็นครูด้านกฎจักรวาลนะคะ เพราะอะไรเพราะเราตื่นรู้ทุก เวลา ครูได้อะไรครูส่งต่อครูได้อะไรครูส่งต่อครูได้อะไรครูส่งต่อจะมีใครสักกี่คนที่เขาจะมาแกะรอยตัวเองตลอดเวลาและออกมาบอกคุณ ไม่กลัววิชาหมดหรอกครูไม่เคยกลัวลูกศิษย์ไปแคมป์เอาความรู้ที่แคมป์มาสอนครูบอกเอาไปเลย เอาไปเลยยิ่งช่วยคนเพราะอะไรคะเพราะจิตตั้งต้นเราในตอนแรกที่ครูเริ่มทำแบรนด์ครูยอมรับค่ะว่าครูหิวค่ะ ครูปรารถนาค่ะที่อยากได้เงินค่ะ ครูใช้กฎแรงดึงดูดรุนแรงมากนะคะคือเข้มข้นมาก ในการฝึกให้ตัวเองสร้างรายได้ได้ และครูก็ได้1 ล้านจริงๆขึ้นล้านจริงๆจากการใช้กฎแรงดึงดูดก่อน เสร็จแล้วครูเปลี่ยนชีวิตขั้นเข้มข้นนะคะมากๆค่ะเมื่อครูหลุดพ้นจากคำว่าเงินค่ะ ครูรับรู้เลยค่ะมันมีช่วงหนึ่งค่ะที่ครูตกหลุมนะคะครูอยู่แค่5 ล้านแล้วมันติดมันไปต่อไม่ได้เราไปติดโลภค่ะ ติด หลุมค่ะของจักรวาล หลุมโลภค่ะ รู้สึกอยากได้มากกว่าเดิม รู้สึกนะทำอะไรคำนวณเครื่องคิดเลขโปรโมชั่นจะเท่าไหร่คิดอยากได้กำไรเข้าตัวค่ะ ยอดนิ่ง1 อาทิตย์ ไม่ได้ยอดตกเยอะเลย1 อาทิตย์ครูรู้สึกเลยว่ากูทำอะไรผิดแน่กูต้องมีรูรั่วตรงไหนแน่ครูกลับไปหารูรั่วครูค่ะว่าทำไมยอดมันถึงนิ่ง และคำตอบที่ได้ค่ะคือครูติด ตกลงไปในหลุมความโลภค่ะ เพราะจิตตั้งต้นในการที่ครูทำคลิป21วัน หรือการที่ครูทำคลิปทุกคลิปเราทำเพื่ออะไร วันนี้เรายังไม่อิ่มเหรอ ถ้าชีวิตจากวันที่ติดลบ ขึ้นมาดีวันดีคืนขนาดนี้ มันไม่สุขใจเหรอ มันก็หายหิวแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อครูรู้สติแบบนั้นนะคะสิ่งที่ครูทำคือ ครูกลับไปมองเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นที่ฉันประสบความสำเร็จมาฉันทำอะไรอ๋อ ถ้าคุณได้ดูมหากาพย์21วันค่ะคุณจะเข้าใจที่ครูแบ่งปัน ครูแบ่งปันในมหากาพย์21วันค่ะ ว่า คลิป มหากาพย์21วันจะเป็นคลิปที่ครูจะช่วยเหลือมวลมนุษยชาติให้ตื่นรู้หลายร้อยล้านคน ครูพูดไว้ทุกครั้ง ที่มหากาพย์21วันและทุกๆคลิปที่ครูทำ ครูกลับไปดูเลยค่ะว่าจิตตั้งต้นครูคิดอะไรอ๋อฉันคิดที่จะให้นี่หว่า ทำไมกูต้องไปตกหลุมความโลภด้วยวะ นั่นแหละค่ะจึงทำให้ครูตื่นรู้ค่ะครูถึงบอกพวกเราค่ะ ด้วยความรักด้วยความสัตย์จริงค่ะชีวิตครูโคตรเปลี่ยนค่ะเมื่อครูขึ้นจากหลุมความโลภค่ะ ครูโคตรเปลี่ยนค่ะเมื่อขึ้นจากหลุมอิจฉาริษยาทั้งปวงค่ะ ครู ก้าวไปอีกระดับหนึ่งค่ะจากการที่คุณต้องน้อยเนื้อต่ำใจกับการจากไปของใครบางคน จากไปในที่นี้ไม่ได้จากตายแต่จากเป็นเขาต้องออกจากเราไป เขาไปจากเราแล้ว ความปรารถนาดีที่เราเคยมีให้เขาทั้งหมดเขา ไปแล้ว แบบนั้นนะครูเคยตกหลุมมาหมดค่ะแต่สิ่งที่เราทำได้ค่ะเราต้องมองค่ะว่าหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราเราช่วยใคร ครูมองแบบนั้นค่ะวันนี้เราทุกคน ฟังครูนะลูก ฟังครูให้ดีนะ หนูมีคุณค่าในตัวหนูมาก หนูมีคุณค่ากับใครบนโลกนี้อีกตั้งเยอะแยะมากมายลูก หนูอย่าคิดว่าวันนี้หนูยังไม่มีเลยแม่เงินยังไม่มีเลยแม่หนูจะช่วยใครได้ สิ่งที่ครูจะบอกพวกเราค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มฝึกที่จะให้ด้วยหัวใจก่อน เราไม่มีทางได้รับความมั่งคั่งอย่างมั่นคงถาวรค่ะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องให้ ด้วยหัวใจก่อน มั่งคั่งในอารมณ์ก่อน มั่งคั่งแม้แต่การแบ่งปันคลิป มั่งคั่งแม้แต่การให้ด้วยบริสุทธิ์ใจ มั่งคั่งด้วยการให้ด้วยความปรารถนาดีไม่ใช่เป็นเพียงแค่จำนวนเงินเท่านั้นค่ะ เมื่อคุณ จิตคุณยิ่งใหญ่ กว่าตัวคุณ จิตคุณยิ่งใหญ่กว่าจำนวนเงิน เมื่อนั้นค่ะจักรวาลจะส่งสปอตไลท์อันใหญ่มาฉายแสงให้คุณค่ะ และจักรวาลจะรวมตัวรวมพลังทุกแขนงเพื่อสนับสนุนคุณในทุกๆด้านค่ะ เมื่อคุณ ปล่อยคลื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณและคุณปล่อยคลื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าจำนวนเงิน เมื่อนั้นจักรวาลจะสนับสนุนคุณทุกรูปแบบค่ะ และครูได้มันมาแล้วจริงๆค่ะ และครูได้มันมาแล้วจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่บ้านครูค่ะ ไม่ใช่แค่อาณาจักรครูค่ะ แต่วันนี้นะคะ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงครูไปค่ะมันคือความสำเร็จที่ส่งต่อได้ค่ะ มันไม่ใช่แค่ครูคนเดียวที่ประสบความสำเร็จค่ะ หากแต่มีค่ะลูกศิษย์ อีกเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านที่กำลังจะเดินเข้ามาค่ะและประสบความสำเร็จได้แบบก๊อปปี้แล้ววาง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 ส่งต่อความสำเร็จแบบรุ่นต่อรุ่น แม่งโคตรยิ่งใหญ่เลย รถ คันนี้เป็นรถที่ครูส่งแรงปรารถนาตอนครูทำธุรกิจกับโค้ชแก๊ปค่ะ Unicity ครูเคยเห็นรถรุ่นนี้ค่ะแล้วครูเดินไปชี้ค่ะแล้วครูบอกว่ากูจะเอาแบบนี้ ทำไม เพราะมันมีสี่ที่นั่งค่ะนี่ เพราะมันมีสี่ที่นั่งค่ะ เพราะมันมีสี่ที่นั่งค่ะ ครูรู้สึกว่าวันนี้ความสำเร็จของเรา มันต้องไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ได้ครอบครัวเราต้องได้การส่งต่อที่เราต้องช่วยคนอื่น เราต้องส่งต่อได้ รถคันนี้นะคะ เป็นรถเบนซ์มือสองค่ะ เพราะ E 250มันเป็นรถนะคะ ที่ออกมาสักพักแล้วนะคะแต่มันเป็นรถในแรงปรารถนาของครูค่ะ ครูไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยให้พวกเราเห็นนะคะครูซื้อเงินสดนะคะแต่สิ่งที่ครูจะบอกเราค่ะ ว่าจักรวาล เที่ยงตรงเสมอ จักรวาลเที่ยงตรงเสมอค่ะหากคุณปล่อยคลื่นอะไรแล้วไซคุณต้องได้สิ่งนั้น หากคุณปล่อยคลื่นดีๆพลังงานดีๆ ปิติสุขได้เอาคัมภีร์ ที่ครูวันนี้ครูให้คุณไป หัวใจทองคำฝังเพชร คุณจะไม่มีคำว่าจนค่ะ คุณจะไม่มีคำว่าลำบากค่ะคุณจะไม่มีคำว่าไม่มีความสุขค่ะ คุณจะไม่มีคำลบๆทั้งปวงค่ะที่จะมาพูดค่ะเพราะคุณเข้าใจคีย์ใหญ่ของชีวิตที่เปลี่ยนชีวิตค่ะ คุณจะไม่พูดให้ตัวเองดูต่ำเตี้ยลงคุณจะไม่อิจฉาริษยาใครคุณจะไม่กล่าวร้ายโทษใคร ทั้งๆที่คุณไม่ได้ยินกับหูหรือคุณรู้เรื่องเขาจริงๆ เราจะไม่โทษเหตุการณ์สถานการณ์ว่าชีวิตฉันทำไมต้องเป็นแบบนั้น แต่คุณจะยอมรับในสิ่งที่เราเคยผ่านมาค่ะและเราจะก้าวสู่จุดนั้นไปที่จุดที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม สุดยอดคลิปจริงๆนะคะ มันเป็นคลิปนะคะที่ครูภาคภูมิใจค่ะ วันนี้สิ่งที่ครูได้ค่ะมากกว่าเงินทองค่ะ คือหลักฐานจากจักรวาลค่ะที่เขามาบอกครูว่า มึงตัวจริงมึงของจริงมึงเจ๋งจริงมึงโคตรยอดเยี่ยมเลยทุกสิ่งที่ครูปรารถนามันได้มากองอยู่ตรงหน้าตอนนี้ค่ะ ที่สุดของครูในหัวใจของครูรถที่สุดของครูมันคือต้องเบนซ์เปิดประทุน มันอยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้สำคัญค่ะเงินเราไม่ได้สำคัญค่ะว่ามันเป็นมือหนึ่งมือสองแต่มันคือรถในฝันที่มันเปิดประทุนมันได้มากองตรงนี้แล้วบ้าน ที่มันเป็นบ้านมันไม่ใช่แค่ห้องเช่า บ้านที่เป็นอาณาจักรศูนย์รวมของความสุข มันก็กองอยู่ตรงนี้แล้ว และมันไม่ใช่แค่หลังเดียว ยังมีอีกมากมายที่ครูจะขยายไปครูมองเห็นภาพครอบครัวใหญ่ของครูค่ะ มาอยู่รวมกันหัวเราะขำขัน และครูเชื่อว่ามันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นก่อนวันขึ้นบ้านใหม่ครูญาติพี่น้องมารวมตัวทำกับข้าวกินกัน มันเป็นภาพที่เราปิติสุข ยังบอกไม่ถูกค่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วตาย เชื่อครู เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วตาย แต่เราเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่มันเป็นขุมพลังข้างในเราที่เราไม่รู้อ่ะ เชื่อครู หลักฐานทั้งหมดที่จักรวาลส่งให้ครู ครูกำลังจะบอกเราว่า ช่วยเชื่อกูหน่อยเหอะ กูอยากช่วยมึง ช่วยเดินตามกูหน่อยเหอะกูสำเร็จเร็วจริงๆ ช่วยเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขได้ไหม อยากให้สำเร็จ ไม่อยากสำเร็จคนเดียว อยากช่วยคนอื่นด้วย ช่วยแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้คนอื่นได้ไหม ยังมีคนจนอีกเยอะเลย ที่เขายังไม่รู้จักครู ช่วยบอกต่อเรื่องราวดีๆให้เขาได้ไหม ว่าคนนี้สำเร็จได้มีแค่20 บาท ช่วยแนะนำเขาค่ะ ให้ตั้งใจดูคลิปครูทุกวันได้ไหม ให้เขาสำเร็จขึ้นล้านก่อนจะไปดูใครก็ไป ช่วยรวยชาตินี้ได้ไหมมีความสุขชาตินี้ได้ไหมช่วยเชื่อกูหน่อยกูสำเร็จทุกอย่างให้มึงเห็นแล้วเนี่ย เชื่อแบบไม่สงสัย เชื่อแบบเต็มใจเชื่อ เชื่อแบบกูเปลี่ยนชีวิตคลิปนี้แหละ ขอบคุณ ที่คุณ อยู่กับครูตรงนี้ขอบคุณ ที่คุณ ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้ผู้คนขอบคุณที่คุณแนะนำวิธีการฟังให้กับเขาด้วยว่าเขาควรฟังแบบไหน ปรับจิตปรับใจ ตั้งใจเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนได้ไหมอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนได้ไหมคำพูดลบๆกับตัวเอง ช่วยเชื่อหน่อยเถอะ ถึงครูจะเต้นบ้างครูจะตลกไปบ้างแต่ครูอยากให้รู้ค่ะทุกการกระทำของครูครูกำลังส่งต่อสิ่งดีๆให้พวกเราแน่นอน อย่าเครียดเกินไป สนุกบ้างก็ได้ ยิ้มบ้างก็ได้ เรียกพลังตัวเองขึ้นมาบ้างก็ได้ หยุดสงสัยได้ไหมหยุดมีเสียงในหัวได้ไหม ทำเพื่อครอบครัวตัวเองทำเพื่อประเทศตัวเองทำเพื่อช่วยคนอื่นมั่งก่อนตายทำได้ไหม ช่วยเชื่อกูหน่อย อยากให้สำเร็จกันดาดเดือนไปทางไหนเนี่ยมาปาร์ตี้กันเนี่ยในหมู่บ้านเนี้ย หมู่บ้านขึ้นมาใหม่เป็นหมู่บ้านพวกเราหมดเลย ทุกๆวันมาแลกข้าวแลกแกงกันกินอะไร จะต้องทนทุกข์ทรมานอีกนานเท่าไหร่จะต้องสงสัยมานานเท่าไหร่แล้ว ยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ มีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ร้องไห้มาแก่กี่ปีแล้ว พ่อแม่สบายหรือยัง เราล่ะมีความสุขหรือยัง เรากินอิ่มไหม เรานอนหลับหรือเปล่า ถ้ายัง เชื่อครูนะ ครู ไม่ได้อยากได้อะไรจากเราค่ะ ไม่ต้องมาลงคอร์สแคมป์สัมมนาค่ะ ถ้าเรายังไม่อยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆครูพูดเพื่อครูไม่ได้ขายคอร์สค่ะวันนี้ครูจะไม่ขายอะไรคอร์สอะไรทั้งสิ้นนะคะ ครูอยากให้เรานะคะ แบ่งปันเพื่อนเราให้เขาได้ดูคลิป มหากาพย์21 วันดูต่อไปวันละคลิป2คลิป3คลิป และลงมือทำ ชีวิตเขาจะเปลี่ยนค่ะ จนในอดีต ไม่ใช่จะจนตลอดกาลค่ะไม่ใช่จะจนตลอดกาล หากเขารู้ ทางลัดที่ครูมาค่ะ ไม่ว่าใครก็สำเร็จค่ะ ลูกศิษย์ครูนับหมื่นหมื่นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ครูดีใจนะคะ ที่คุณพ่อน้องจิรานะคะ กลับมาบอกค่ะว่าเขา ดีใจที่ได้ลูกสาวกลับคืนมา คุณพ่อก็ดูคุณพ่อก็มีความสุขขึ้น ครูดีใจค่ะที่พี่หลังกุลธิดานะคะไลน์มาบอกครูว่าคนตาบอด เพิ่งบอดเมื่อ 6-8 ปีที่ผ่านมา ได้ฟังคลิปครูสิตาจากมีหนี้หลายแสนค่ะ หมดหนี้ ชีวิตครอบครัวมีความสุขขึ้น ไม่ใช่เพราะพวกคุณเหรอคะ ที่แชร์คลิป ครูไป ไม่ใช่เพราะพวกเราหรอกหรือที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมไทย เพราะพวกเรานะ และไม่ใช่แค่คนจนค่ะไม่ใช่แค่คนพิการค่ะ ไม่ใช่แค่ครอบครัวค่ะที่คุณจะได้มาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด คุณจะได้มันไป ไม่ว่าคุณจะเป็นชาติอะไรชนชั้นไหนค่ะเราคือมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่บนโลก แห่งความรัก บนโลกแห่งความเมตตา เรา จะช่วยสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ไปด้วยกัน ขอบคุณ ทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ครูขอบคุณพวกเราที่ตั้งใจเปลี่ยนชีวิต ครูขอบคุณพวกเรา ที่ตั้งใจสร้างชีวิตครูขอบคุณพวกเรา ที่อยู่ตรงนี้ จงยิ่งใหญ่ในสไตล์เราค่ะครูยินดีเป็นบันไดให้พวกเราเหยียบขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่ใจปรารถนาครูยินดีที่จะเป็นเรือที่จะพาเราไปส่งที่ฝั่งครูยินดีเป็นยานค่ะที่จะให้พวกเรา ขึ้นมาเพื่อครูจะไปส่งให้ถึงฝั่งฝัน ไว้ใจครูเชื่อใจครูค่ะ ครูไม่มีทางบอกเราไปทางลัดค่ะเพราะผลสุดท้ายคนเราต้องตายค่ะเงินทองครูเอาไปไม่หมดหรอกค่ะ ต่อให้ครูหยุดทำตอนนี้ชีวิตครูก็รอดแล้วค่ะ แต่สิ่งที่ครูอยากจะได้ กว่าเงินค่ะคือการที่ครูจะช่วยผู้คนให้ตื่นรู้หลายร้อยล้านคนมันต้องอาศัยพวกเราด้วยค่ะ สัญญาได้ไหมคะว่าเราจะไปด้วยกัน โอเคไหม สอนเพื่อนนะลูก ดูคลิป 21 วันต่อไป 22 23 24 25 ดูทุกคลิปอย่าลืมเก็บคลิปขึ้น vibration ล่าสุด และแนะนำเขาด้วยนะคะว่าอย่ามองคนอย่ามองที่เปลือก ถึงครูบ้าๆบอๆแต่ครูมีเทคนิคให้ มีทางลัดให้ เปิดใจ ที่จะดูครู เมื่อคุณได้ล้านแล้ว คุณไปที่อื่นได้เลย ครู ไม่เสียใจครูมีแต่อวยพรให้เราสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้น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 ให้สำเร็จนะคะบุญใดก็ตามเนาะครูขอใช้อธิษฐานบารมีเลยแล้วกันนะคะด้วยอำนาจนะคะในแสงไฟด้วยนะด้วยอานุภาพคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์และด้วยอธิษฐานบารมี บุญบารมีภพใดภูมิใดหรือแม้ชาตินี้นะคะที่ครูได้ทำบุญในการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติให้ตื่นรู้นะขอผลบุญทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้กับลูกศิษย์ ที่ตั้งใจเปลี่ยนชีวิตที่มีจิตใจนะที่ปิติสุขพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนให้เขาสำเร็จมากกว่าครูเป็นร้อยเป็นล้านเท่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้พวกเราสำเร็จง่ายๆสบายๆสำเร็จให้เร็วกว่าครูไปให้เร็วกว่าครู โอเคไหม แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูล เราอยู่บนกฎของจักรวาลซึ่งเป็นกฎแห่งความรักและความเมตตาทั้งปวง รักหนูนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่จะมาช่วยกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระพุทธเจ้าขอบคุณ ทุกๆศาสนาขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้เรามาเจอกันขอบคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่ทำ Facebook ขอบคุณทุกๆหัวใจนะขอบคุณทุกๆพลังขอบคุณทุกๆการส่งต่อขอบคุณพวกเราที่สร้างหลักฐานและออกมาบอกผู้คนค่ะว่ากฎจักรวาลครูอยากให้ใช้คำว่ากฎจักรวาลค่ะ เพราะเราจะได้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งโลกค่ะ คนจะได้เข้าใจค่ะจงแผ่นะคะความสำเร็จของคุณออกไปและบอกคน ทั้งโลกให้ได้ยินว่ามาใช้กฎจักรวาลกับฉันและเธอจะสำเร็จ จงเป็นตัวอย่างนะคะ ด้านดีจงเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านดีเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ด้วยกัน โอเคไหม ขอบคุณนะคะที่อยู่กันถึงตอนนี้นะคะครูปิติกับคลิปนี้มากๆนะและคลิปนี้ครูเชื่อว่ามันเป็นสุดยอดคลิป ของจักรวาลจริงๆนะคะด้วยหลักจากใจจากครูสิตาคนนี้นะคะ Love you so much ค่ะจักรวาลพร้อมสนับสนุนเราตั้งใจดูนะคะสุดยอดคลิปจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ ครูไม่มีอะไรจะให้นะคะนอกจากความรู้ดีๆนะคะแล้วก็หัวใจของครูนะคะที่ปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะว่าจะทำให้ลูกศิษย์เปลี่ยนชีวิตแน่นอนนะคะ